สวัสดีครับยังอยู่กับครูแป๊บในคณิตสกิดต่อมครับวันนี้แบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม ข้อ สอง เราไปเริ่มกันเลยครับ สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าจงหาส่วนของเส้นตรง โอ เอ ครับนั่นก็คือบริเวณส่วนของเส้นตรงตรงนี้นะครับว่ามีค่าเท่าไหร่เมื่อเขากำหนดให้จุด P กับจุด Q นั้นเป็นจุดสัมผัสแน่นอนว่าก่อนอื่นนั้นนะครับสิ่งที่น้องๆจะรู้เลยก็คือบริเวณจุดสัมผัสตรงนี้จะมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง เดี๋ยวจะเป็นยังไงข้อนี้เราไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันอีกครั้งครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้อนี้นั้นถ้าเราจะสังเกตอันดับแรกนะครับสิ่งที่เราจะต้องทราบเพิ่มเติมก็คือตรงนี้นะครับเป็นรัศมีตรงนี้ก็เป็นรัศมีของวงกลมดังนั้นตรงนี้จะมีขนาดเท่ากับแปดด้วยนั่นเองสิ่งที่เราต้องการหาค่าก็คือส่วนของเส้นตรง โอ เอ นั้นเราให้เป็นตัวแปร x ไว้นะครับทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาเราก็จะพบว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นถ้าเราพิจารณามันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากออกมาดีๆนั่นเอง ดังนั้นจากทฤษฎีที่กล่าวว่าเส้นสัมผัสวงกลมนั้นนะครับจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัสเราก็จะได้ว่าตรงนี้ที่คุณครูได้เขียนไปก่อนหน้านี้มีขนาดเท่ากับมุมฉากหรือ เก้าสิบ องศานั่นเองโอเคไหมครับจากนั้นครับถ้าเรามีสามเหลี่ยมรูปนี้ใช่ไหมครับเราต้องการหาค่า x เราก็จะมีความรู้ในส่วนของทฤษฎีบทปีทาโกรัสนั่นเอง นะครับทฤษฎีนี้ก็จะมีท่านนี้ครับพ่อใหญ่ตรงนี้คิดไว้นะครับเราก็จะได้ว่า สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาวที่สุดดังนั้นทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับก็จะกล่าวว่าเอาด้านที่ยาวที่สุดของสามเหลี่ยมนั่นก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากนั่นก็คือ x นะครับไปยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับผลบวกผลรวมของกำลังสองของด้านที่เหลือทั้งสองด้านนั้นรวมกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเราต้องการหาค่า x เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะหาค่าได้จากแปดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับหกสิบสี่ สิบห้ายกกำลังสองได้สองร้อยยี่สิบห้าทำการโซเดียมมาคอมกินตับกันอย่างเมามันครับตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นสองร้อยแปดสิบเก้านั่นเองดังนั้น x ยกกำลังสองคือสองร้อยแปดสิบเก้าเสียงไก่ขันตอนเช้านะครับเมื่อตอนตีสี่อ่าฮะอ่าฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นค่า x ของเราครับเมื่อจากการถอดรากเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ว่า x ของเรานั้นจะมีค่าเท่ากับสิบเจ็ดนั่นเองดังนั้นส่วนของเส้นตรง โอ เอ ครับก็จะยาวเท่ากับสิบเจ็ดหน่วยนั่นเองข้อนี้ชิวๆใช่ไหมโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าจงหา บี ซี ครับเมื่อ P นั้นเป็นจุดสัมผัสครับ บี ซี ของเราจะเป็นบริเวณนี้นั่นเองแต่ก่อนอื่นนะครับสิ่งที่เราจะสามารถเขียนคำตอบหรือเขียนตัวเลขเพิ่มเติมลงไปได้นั่นก็คือบริเวณ โอ ซี ก็คือบริเวณแค่นี้นะครับจะมีขนาดเท่ากับห้าด้วยนั่นหมายความว่า โอ ซี นั้นเป็นรัศมีของวงกลมเช่นเดียวกับบริเวณนี้นั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถตอบคำถามได้ก็คือบริเวณจุด P นะครับเนื่องจากเป็นจุดสัมผัสเราจะได้ว่า ตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาหรือมุมฉากนั่นเอง เดี๋ยวยังไงเราไปดูเฉลยอีกครั้งหนึ่งไปพร้อมๆกันเลยครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ว่าจากทฤษฎีบทที่กล่าวว่าเส้นสัมผัสของวงกลมครับจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัส จะทำให้เราได้ว่าบริเวณนี้ที่คุณครูเขียนไปนั่นก็คือมุม โอ พี บี นั้นมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง จากนั้นครับเราก็จะสังเกตว่าบริเวณรูปนี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็จะหาความยาวของบริเวณด้านตัวนี้ก่อนนั่นก็คือ ทั้งหมดตรงนี้นะครับนี่คือความยาวของด้าน โอ บี ก่อนเนาะว่าเป็นเท่าไหร่นะครับจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่เราเห็นนะครับก็จะพบว่าสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากบริเวณนี้ แล้วเราต้องการหาค่า x บริเวณนี้ใช่ไหมครับดังนั้นเดี๋ยวคุณครูเขียนค่า x ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับว่าเราจะการหาด้านนี้ จากความรู้ครับเราจะได้ว่า x ยกกำลังสองนะครับจะมีค่าเท่ากับนำเอาห้ายกกำลังสองไปรวมกับสิบสองยกกำลังสองนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราเมื่อรวมออกมาก็จะได้ว่าออกมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้านั่นเองต้องการ x แค่หนึ่งตัวครับทำการถอดรากหนึ่งร้อย หกสิบเก้าก็จะได้คำตอบก็คือสิบสามนั่นเองแต่สิ่งที่เราจะตอบไม่ใช่ x ทั้งหมดใช่ไหมครับเนื่องจากโจทย์นั้นเขาให้เราหาแค่บริเวณตรงนี้ครับนั่นก็คือ บี ซี ดังนั้นสิ่งที่เราหาได้ก็คือสิบสามต้องเอาไปลบออกจากห้าตรงนี้ที่เราทราบค่าก่อนหน้านี้นั่นเองนั้นคำตอบของเราจริงๆ บี ซี ก็จะมีค่าเท่ากับเอาสิบห้าไปลบด้วยห้าคำตอบออกมาก็จะเป็นแปดหน่วยนั่นเองโอเคนะครับ ครับต่อมาเรามาดูในข้อที่สามกันเลยนะครับโจทย์นั้นเขาให้หา เอ คิว ครับเมื่อมี P กับ Q นั้นเป็นจุดสัมผัสนั่นเองคำว่า เอ คิว ก็คือด้านที่อยู่บริเวณด้านนี้นั่นเองนะครับอันดับแรกครับถ้าเราจะสแกนดูดีๆนะครับเราจะพบว่ามีสิ่งที่เรานั้นสามารถทราบค่านั่นก็คือถ้าเราลองลากนะครับเส้นตรงลงมาที่บริเวณนี้ ลากส่วนของเส้นตรงตรงนี้ครับให้ตรงนี้ครับเป็น โอ คิว นะครับเป็นรัศมีเราก็จะได้ว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับเจ็ดด้วยนั่นเอง จากนั้นครับสิ่งที่เราจะมองต่อไปก็คือบริเวณตรงนี้ที่เป็นเส้นตรงนี้ยาวๆสิบแปดบวกกับเจ็ดทั้งหมดตรงนี้จะกลายเป็นยี่สิบห้าใช่ไหมครับถ้าเราจะมองให้ดีตรงนี้ก็จะตั้งฉากแล้วเราก็จะสามารถหา x ได้อย่างง่ายดายโดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนั่นเองอันนี้คุณครูพูดคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเฉลยพร้อมๆกันอีกครั้งครับอ่าเห็นไหมครับเราจะยังใช้ทฤษฎีเดิมครับที่พูดมาแล้ว สี่พันแปดร้อยยี่สิบสี่ ครั้ง โอเคนะครับจากทฤษฎีบทนั้นนะครับถ้าเราลองลาก โอ คิว ก็คือบริเวณนี้ครับเราต้องการให้มันเกิดรัศมีขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็จะได้ว่าเนื่องจากรัศมีตรงนี้เจ็ดแล้วทำให้เราได้ว่าด้านตรงนี้ที่เราต้องการก็จะมีความยาวเจ็ดด้วยนั่นเอง จากนั้นครับเนื่องจากเรามองตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับซึ่งเราต้องการหาค่า x บริเวณนี้เราก็จะอาศัยทฤษฎีบทของท่านปีทาโกรัสนั่นเองข้าน้อยขอคารวะท่าน โอเคนะครับเราก็จะได้ว่าความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากครับก็คือบริเวณด้านที่เป็นยี่สิบห้าตรงนี้จะมีความยาวที่สุดในสามเหลี่ยมรูปนี้จะทำให้เราได้ว่าทฤษฎีที่เราจะกล่าวถึงเราก็จะได้เป็นนำเอายี่สิบห้าไปยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับด้านที่สั้นกว่าสองด้านนั่นก็คือ x เอาไปยกกำลังสองรวมกับเจ็ดยกกำลังสองนั่นเองโอเคนะครับทำการแก้สมการข้อนี้ครับยี่สิบห้ายกกำลังสองได้หกร้อยยี่สิบห้า เจ็ดยกกำลังสองได้สี่สิบเก้าทำการนำเอาสองตัวเลขนี้ไปลบกันจะได้ว่า x กำลังสองนั้นจะมีค่าเท่ากับห้าร้อย เจ็ดสิบหกนั่นเองดังนั้นคำตอบของข้อนี้ถ้าเราถอดรากก็จะได้ว่า x ของเรามีค่าเท่ากับยี่สิบสี่นั่นเองโอเคนะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือ x ซึ่งเป็นความยาวของด้าน เอ คิว พอดีดังนั้นเราจึงตอบได้เลยว่า เอ คิว ของเราก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่หน่วยนั่นเองโอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่สี่กันนะครับข้อที่สี่นั้นเขาบอกว่าให้เราหาส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับส่วนของเส้นตรง เอ บี ก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากยาวตัดแนวทะแยงตัวนี้ของรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ถ้าเรามองดีๆตรงนี้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเมื่อ พี คิว อาร์ เอส นั้นเป็นจุดสัมผัสของวงกลมซึ่งมีรัศมียาวหนึ่งหน่วยครับจากข้อมูลที่เราได้มานะครับเราก็จะมาเขียนใส่สปีดกันอย่างเต็มเหนียวครับข้อนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เราจะสามารถเขียนได้นั้นมีตรงไหนบ้างเนาะเนื่องจาก S P Q แล้วก็ R นะครับเป็นจุดสัมผัสจะทำให้เราได้ว่าบริเวณจุดสัมผัสตรงนี้จะทำให้เราได้มุมนี้ครับเป็นมุมฉากทั้งหมดเลยเขียนไว้ก่อนเนาะ เมื่อตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นรัศมีใช่ไหมครับงั้นรัศมียาวหนึ่งหน่วยแน่นอนว่าถ้ารัศมียาวหนึ่งหน่วยตรงนี้เป็นมุมฉากตรงนี้เป็นมุมฉากดังนั้นเราจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมทั้งหมดถ้าเราลองแบ่งดีๆนะครับเราจะเห็นว่ามีสี่เหลี่ยมอยู่ทั้งหมดสี่รูปตัวนี้ก็จะทำให้เราได้ว่าสี่เหลี่ยมทั้งหมดตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนั่นเอง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเขียนตัวเลขนะครับเพิ่มเติมไว้ตรงนี้นะครับความยาวตรงนี้ในแต่ละด้านตรงนี้เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งทั้งหมดเลย เห็นไหมครับข้างในตรงนี้ก็เป็นหนึ่งข้างในตรงนี้ก็เป็นหนึ่งนั่นเอง โอเคไหมจากสิ่งนี้นะครับคุณครูพยายามต้องการที่จะสื่อให้พวกเราเห็นหรือมองภาพก่อนว่าเราจะวิเคราะห์ยังไงถ้าเราสังเกตให้ดีถ้าเรามองภาพใหญ่ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้จะกลายเป็นสามเหลี่ยมและแน่นอนว่าตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยมที่มีมุมนี้เป็นมุมฉาก เราต้องการหาความยาวด้าน x ตรงนี้ใช่ไหมครับดังนั้นความยาวตรงนี้เรารู้แล้วนั่นก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองครับตรงนี้หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองเช่นกันดังนั้นเราก็จะได้ว่า x ของเราก็จะสามารถหาคำตอบได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยครับ อ่ามาแล้วจ้ามาแล้วนะครับกับวิธีการเฉลยครับเรายังอาศัยทฤษฎีบทที่เราพูดกันมาแล้วนับไม่ถ้วนนะครับนั่นก็คือส่วนนี้ครับเส้นสัมผัสของวงกลมจะตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัสนั่นเอง จากทฤษฎีบทนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะเขียนข้อมูลเพิ่มเติมนั่นก็คือจุดนี้นะครับคุณครูต้องการให้เป็นจุด C แล้วก็บริเวณจุดนี้ครับยังไม่มีชื่อคุณครูต้องการให้เป็นจุด D นั่นเอง เดี๋ยวเรามาพิจารณาทฤษฎีนี้ไปพร้อมๆกันนะครับจากสิ่งที่คุณครูเขียนนะครับจะพบว่าคุณครูนั้นโฟกัสที่มุม เอ พี โอ กับมุม ซี พี โอ นั่นก็คือต้องการให้เรารู้ว่าตรงนี้เป็นมุมฉาก โอเคไหมครับ จากนั้นเราก็จะมาเห็นนะครับว่ามีลักษณะของสี่เหลี่ยมอยู่ทั้งหมดสี่รูปที่ซ่อนอยู่บริเวณนี้ บริเวณนี้ บริเวณนี้ แล้วก็บริเวณนี้นั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นอย่างที่คุณครูแจ้งครับ คุณครูก็จะพิจารณาที่สามเหลี่ยมใหญ่ตรงนี้เลยนะครับ เนื่องจากตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแน่ๆ เราก็อาศัยทฤษฎีของพ่อใหญ่พีทาโกรัสครับ เราก็จะได้ว่าความยาวของด้านนี้ถือว่าเป็นความยาวที่ยาวที่สุดใช่ไหมครับ ในสามเหลี่ยมมุมฉากที่เราพิจารณา เราก็จะได้ว่าในส่วนนี้ส่วนของเส้นตรง เอ บี ครับ เมื่อเราไปยกกำลังสอง เราก็จะมีขนาดหรือมีค่าเท่ากับเอาส่วนของเส้นตรง เอ ซี กับส่วนของเส้นตรง บี ซี ตรงนี้ ยกกำลังสองแล้วรวมกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับ ความยาวของแต่ละด้านจะเห็นว่ามันมีหนึ่งกับหนึ่งรวมกันจะเป็นสองครับ ตรงนี้หนึ่งกับหนึ่งรวมกันความยาวของนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสอง ดังนั้นก็จะได้ออกมาเป็นสองยกกำลังสองบวกสองยกกำลังสองเท่ากับสี่บวกสี่เป็นแปดครับ เราต้องการหาค่า เอ บี อย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็ทำการถอดรากตรงนี้ แปดถอดรากแล้วก็จะได้เป็น สอง รูทสองนั่นเอง ดังนั้นความยาวของด้าน เอ บี จึงมีความยาวเท่ากับสอง square root สองหน่วยนั่นเอง โอเคนะครับ หวังว่าตรงนี้น่าจะเป็นพื้นฐานดีๆให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับ ยังมีการเฉลยในแบบฝึกหัดต่อไป ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ